วันที่ 15-16 กรกฎาคม 2568 ที่โรงแรม The Blue Sky Resort เขาค้อ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายรณรชัย นวลหงษ์ผู้อำนวยการส่วนยุทธศาสตร์และอำนวยการ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 6 ได้เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการสัมมนาเครือข่ายสื่อมวลชนพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง เพื่อสร้างการรับรู้แก่ประชาชน และการดำเนินงานป้องกันปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด ของสำนักงานปปสภาค 6 ภายใต้แผนปฏิบัติการป้องกันปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปีงบประมาณ พศ 2568 ทั้งนี้เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการประชาสัมพันธ์ รับรู้ผลการดำเนินงานปฏิบัติการป้องกันปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามนโยบายของรัฐบาล ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเจตนารมณ์หลักการ และสาระสำคัญของประมวลกฎหมายยาเสพติด ให้แก่กลุ่มนักสื่อสารมวลชน ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างถูกต้อง ส่งเสริมให้สื่อมวลชนมีส่วนร่วมในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนในทุกกลุ่มเป้าหมาย พัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายสื่อมวลชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ให้มีบทบาทในการสนับสนุน และเผยแพร่ผลการดำเนินงานด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดของรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นสื่อมวลชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง 9 จังหวัด และจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด 9 จังหวัดอีกด้วย โอกาสเดียวกันนี้ นายรณรชัยนวลหงษ์ผู้อำนวยการส่วนยุทธศาสตร์และอำนวยการ ได้บรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมประชุม ในหัวข้อ การปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์ เพื่อการสร้างการรับรู้แก่ประชาชนและการดำเนินงาน ป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด ของสำนักงานปปสภาค 6 ภายใต้แผนปฏิบัติการป้องกันปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติดปี 68 พร้อมกันนี้ยังได้มีการอภิปรายหัวข้อ แนวทางการขับเคลื่อนงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจากภาครัฐ สู่ประชาชน และบทบาทสื่อมวลชนในการขับเคลื่อนงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยผู้แทนสำนักงานปปส ผู้แทนตำรวจภูธรภาค 6 ผู้แทนสอปสจเพชรบูรณ์ ผู้แทนสสจเพชรบูรณ์ ผู้แทนสื่อมวลชน ในการสะท้อนความคิดเห็น ปัญหา อุปสรรค การดำเนินงาน ด้านผู้แทนจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 นำเสนอ การผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ การผลิตสื่อเชิงรุก เพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้แก่ประชาชน อีกทั้งยังได้มีการแบ่งกลุ่มจำนวน 5 กลุ่ม วิเคราะห์ปัญหาอุปสรรค ต่อการขับเคลื่อนงานประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ได้แก่ กลุ่มที่ 1 จังหวัดพิษณุโลก กลุ่มที่ 2 จังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดพิจิตร กลุ่มที่ 3 จังหวัดตากและจังหวัดสุโขทัย กลุ่มที่ 4 จังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดกำแพงเพชร กลุ่มที่ 5 จังหวัดอุทัยธานีและจังหวัดนครสวรรค์